Purple
4,
one. ใช่จะไปหาหลาน ตอนเกิดมาชื่อทัน เกิดไปเกิดมาชื่อทันท่านเกือบจะ2 ขวบแล้ว จริงๆอ่ะพี่ชายพี่มันสอนโชว์กล้ามโชว์กล้าม สมมติพอพูดโชว์กล้ามปุ๊บหลานมันก็จะแบบยกเสื้อขึ้น เหมือนโชว์นมอ่ะโชว์กล้ามโชว์พุงอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ลองพูดเป็นภาษาอังกฤษโชว์กล้ามอะไรดีอะ
โชก้ามาเลยอะ
Show you six pack ยากไปวะ
ยากไปอะ
six pack แล้วมันจะพูดตาม six pack six pack พี่ว่าตลก
เออ มาถึงบ้านแล้ว
เดี๋ยวจะให้หลานออกมารับโอ้ยนี่ไงมันเอาหน้าโผล่มาแล้วนี่ไง
สวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก
ปกติโชว์กล้ามอย่างนี้ใช่ไหมโชว์กล้าม เปลี่ยนใหม่แล้วนะ six pack six pack six pack น้องทันนะ
นะ
six pack
ไหน ดูซิกแพคหน่อยสิ
six pack
ไม่เรื่อง
ไม่ดู
ไม่เอาอ่ะไม่ดูเจ๋ง
ชุดวัยรุ่นน่ะ
หล่อไหม หล่อนี่ โอ
นี่นี่นี่
้
six pack six pack โชว์
นี่
six pack
ซิกแพค
น้องทันอายเขา
จิ้มจิ้ม
One two jump เออเอาใหม่นะ One two jump เออเอาทันมาเล่นมา
เอาใหม่ไหมน้องตาไปจำมั่งไป โอ้ย
Jump
โอ้ไหม
No.
โดด
โอ้
โอ้โอ้เจ็บเข่าเจ็บเข่า
อาทีมแก่แล้ว One two
จ้ำ
jump โอ้โห
โอ้โหท่า
Two jump
จ้ำ
One one one
เย้
เออ Apple Whoa Whoa
น้องฮันชอบกินแอปเปิลไหม
น้องทัน what's this? What is this one? Apple.
Pepper.
Yeah. Okay, what's next? Okay.
โอ้โห
Okay. นี่น้องทันชอบกินอันเนี้ย อันนี้คืออะไร
รู้จักรู้จัก
ไม่รู้จักว้า
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
กล้วย
ก็กล้วยไง
นี่
นี่ในน้องทันเลยนะ banana อ่ะ
Banana.
อ่ะ
Banana
อ่ะตาน้องทันแล้ว
นั่นน่ะ
นานา หอมกันเปื้อน
โอ้โหกันเปื้อนน่ารักมาก
กินเลย กินปิ้งปุ้งกินเลย
จ้าจ้า
พี่เฟิร์นกินเลยพี่เฟิร์น
แต่
ใช่
น้ำค่ะ
ไม่ติดเลย
อ้าวหม่ำหม่ำเลย
พี่อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเลย
มัง
หม่ำหม่ำ
หม่ำน้ำเอ้ยเก่งมากเลย
ของน้องทันเหรอ
โอ้โหหิวน้ำมาเล่นเยอะ หม่ำ
มัง
หม่ำเร็ว
เด็กหม่ำด้วยนะน้องทัน กินข้าวแล้วครับ พัก
กินข้าวแล้วครับ
วางมือไว้นะ
วันนี้เราคงจะมาสอนหลานฝึกเล่นสีนะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่เราก็ต้องเดี๋ยว Raid มานี่มาเร็ว Raid Raid Red Purple White Orange
ไหน
White White Yellow Yellow
จริงลูก
Green Blue Green Blue
นี่
Purple
บุฟ
จริงๆมันก็แค่เหมือนกับactive learning อะแต่น้องเขาก็พูดได้นะ
พูดได้
เด็กเขา copy เก่งอยู่แล้วไงใช่วันนี้เขาจำ yellow ได้นะ
ไปอย่างเงี้ยเหมือนมาเล่นอ่ะ
เหมือนฝึก เล่นสีกับหลานเหนื่อย โอ้ย เอา